เรื่องจริงผ่านจอ สักวันเราจะต้องดีขึ้นนี่คือคำพูดสุดท้ายของคุณจุ๋มพูดกับครอบครัวคุณจุ๋มมีความหวังมากขึ้นหลังจากที่เธอสัมภาษณ์งานที่ใหม่ผ่านและวันที่เกิดเรื่องก็คือวันแรกของการทำงานเป็นวันแรกของความหวังแต่เธอไปไม่ถึง
ทีแรกผมคิดว่าเขาคงไม่ตาย ถามว่าเธอเป็นยังไงบ้างอะไรพวกนี้ เขาก็เงียบ ช่วงเวลา 3-4 ชั่วโมงตรงนั้นผมเบลอขนาดเดินอยู่เกาะกลางถนนผมเบลอไปหมดก็เหงา ปกติเขา ผมกลับมาก็จะนั่งหน้าบ้านอยู่ตรงเนี้ยทุกวัน คือว่าทำกับข้าวอะไรพร้อม ทำกับข้าวเสร็จไม่มีแล้ว ต้องทำเอง
สำหรับคุณสินชัยผู้เป็นสามีคุณจุ๋มคือแม่ของลูกที่ดีที่สุดเธอเป็นผู้หญิงแกร่งเธอเป็นคนสร้างความสุขและเธอเป็นผู้หญิงที่เสียสละมากที่สุดคนหนึ่ง
ก็คิดว่าเขาก็เสียสละเยอะนะ ก็คือไปเซ็นชื่อแล้วก็ไปโดนชนมันก็ทำช่วยก็ช่วยกระตุ้นผู้เกี่ยวข้องเพื่อไม่อยากให้มีชีวิตมาสังเวยตรงนี้อีกแล้ว คือให้คิดไอ้ศพนี้เป็นศพสุดท้ายแล้วกัน
หลังเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นกับคุณจุ๋มในวันลงรายชื่อสร้างสะพานลอยจนกลายเป็นข่าวดังมาคราวนี้ความสูญเสียไม่สูญเปล่าความตายของคุณจุ๋มทำให้หน่วยงานหันมาเหลียวแลและมอบสะพานลอยให้กับพวกเขาในที่สุด
คนที่เสียชีวิตเนี่ย ได้ช่วยเราในการผลักดันเรื่องสะพานลอยนี่มากขึ้นเลยคิดกันว่าเราคงจะต้องทำบุญให้เขาด้วยนะฮะเพราะว่าเขามีส่วนที่จะผลักดันตรงนี้ให้เราเหมือนกัน
อ๋อทางแขวงการทางเขาตั้งมีแผนไว้ให้เรียบร้อยแล้วว่าปี59นี้ได้แน่นอน เราก็มีในใจแล้วว่าเราจะลงตรงไหนก็ตอนนี้ทางแขวงการทางเขามีไฟกระพริบมาให้ก่อนช่วงหน้านะฮะมีไฟกระพริบมามีป้ายบอกทางว่าจะมีทางม้าลายมีคนทนข้ามก็ให้ชะลอความเร็วนิดนึง
ในอนาคตอันใกล้นี้เราก็จะมีความหวังที่จะได้เห็นสะพานลอยตามสัญญาที่ให้ไว้ชาวบ้านจะได้ไม่ต้องมาผวาและเอาชีวิตมาเสี่ยงบนทางม้าลายแบบนี้อีก ยังไม่ทันไรเอาอีกแล้วครับขณะที่ทำบุญเลี้ยงพระกันอยู่ก็เกิดเหตุรถจักรยานยนต์ชนคนข้ามทางม้าลาย ที่เขากำลังจะข้ามมาร่วมพิธีที่ตรงจุดเดิมเป๊ะและลักษณะแบบเดียวกันที่เกิดขึ้นกับคุณจุ๋มเลยโชคดีครับครั้งนี้ไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
ผมว่าตราบใดมอเตอร์ไซค์ยังวิ่งขวาอยู่นะผมว่าคงจะต้องมีอีก ก็เหมือนสภาพตะกี้เนี่ยสักพักเนี่ยวิ่งเลนขวามาชนคนอยู่ริมฟุตบาทแท้ๆ
ระหว่างที่รอสะพานลอยคุณผู้ชมที่เป็นผู้ขับขี่ชมรายการนี้แล้วต้องระวังให้มากนะครับที่สำคัญคือต้องฝากถึงผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ยังใช้ช่องทางปลอดภัยขวาสุดเป็นเลนซิ่งตามอำเภอใจแบบนี้วันหนึ่งคุณจะได้เป็นฆาตกรแน่นอน
หลายต่อหลายคนนะครับคงจะเข้าใจผิดเรื่องเส้นทึบหรือว่าหลายต่อหลายคนอาจจะเข้าใจและกลับทำเมินเฉย ได้ยินกฎระเบียบข้อบังคับแบบนี้แล้วนะครับน่าจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการขับขี่ซะ จงอย่าให้ความมักง่ายความสะดวกสบายไปลากชีวิตของคนอื่นให้มาอยู่ในความประมาทของตัวเองอีกเลยครับ
โอ้ยปลาทู
ไอ้ปลาทูมันหายไปพี่ช่วยฉันตามหามันหน่อยนะ
ถ้าให้ตำรวจมันมายุ่ง เดี๋ยวมันก็มากวาดต้อนจับไอ้พวกที่ไม่มีบัตร
เรื่องจริงผ่านจอ